สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องผัวน้อย แชนแนล กับผัวน้อย Vlogday วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ วันนี้ วันนี้วันนี้วันนี้ วันนี้วันศุกร์ครับต้องไปรับพี่หนึ่งเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้พี่นุ่นจะไปตัดผมก่อนนะครับ ซึ่งรอบนี้เราจะไม่ดัดผมแล้ว แล้วก็อยากจะเปลี่ยนลุคตัวเอง จะเป็นยังไงนั้นติดตามชมครับ ตอนนี้ รีบไปก่อนครับ นัดกระช่างไว้สายแล้ว อ่ะ ถึงแล้วตื่นเต้นไหมตื่นเต้น เพราะว่าวันนี้มันเป็นการแบบเปลี่ยนลุคมาก ตอนขับรถมาก็คิดนู่นคิดนั่นคิดนี่เยอะมากว่าแบบกูทำทรงนี้แล้วมันจะดีไหมวะมันจะเข้าไหมวะกำลังคิดอยู่ว่าแบบอืมจะเอาไงดีวะสุดท้ายก็เออลองแล้วกันสักตั้งแต่ว่าตอนนี้ไปหากาแฟกินก่อนดีกว่า ห้างวันหยุดยาวเนี่ยมันก็จะโล่งมากๆเมื่อกี้ตอนขับรถมาถนนก็ไม่ค่อยมีรถนะเออก็โล่งหรืออาจจะเป็นเพราะแบบเช้าอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้ก็ไม่เช้าหรอกนี่มันเที่ยงแล้วแต่ว่าตอนนี้เที่ยงยังไงก็ต้องกินกาแฟไปหากาแฟกินก่อนดีกว่า รอกาแฟจ้าแต่หิวข้าวสุดๆคิดว่าทำผมตั้งนานแน่เลยอะเราเลยต้องหาอะไรรองท้องแต่ว่าตอนเนี้ยจะเลทแล้วไง แกแกคิดว่าทำผมผมออกมาดีไหมเนี่ย <laughs> นอนคิดทั้งคืนเลยอะเพราะแบบ แม่ง มันเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลยอะตื่นแต้วตื่นแต้วเนาะสาวนะนัดช่างมาแล้วนี่เนาะ ก็ลองทำ นี่ได้ลิปมาใหม่เมื่อวานไปซื้อกับพี่หนึ่งมานี่มันชื่อว่า Melixir มันเป็นสีที่เราทาได้พอดีนี่สีชื่อว่าอะไรวะ Autumn Rain Autumn Rain เออ สีประมาณนี้ ขอบคุณครับ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปทำผมกันดีกว่าแต่ว่าขอกินกาแฟหน่อยได้ไหมวันนี้มาทำผมที่ร้านเดิมนะเกตเวย์บางซื่อ Beauty Maker คิดว่าควรต้องนั่งกินให้เสร็จก่อนเข้าร้านวะ เมื่อกี้ทำไมไม่กินในร้านวะ อ่ะ ร้อนไปดีกว่า มาแต่กาแฟค่อยไปนั่งจิบเอานี่ ร้านนี้เลยจ้า น่าจะมีลูกค้าอยู่สวัสดีครับ ได้ได้ครับครับผมนั่งรอก่อนนะจ๊ะ จริงๆแล้วผมเรามันก็ยาวมากอยู่นะเอางี้ดีกว่า รอบเนี้ยจะเป็นการตัดสั้นมากๆแล้วแบบสั้นแบบ สั้นเลยตอนนี้รอช่างกิจอยู่ช่างกิจเขายังติดลูกค้าอีกคนนึงอยู่ก็ต้องรอจ้า เดี๋ยวถ่ายเก็บให้ดูแล้วกันนะ ขออนุญาตถ่ายวอล์กนะครับ
อ่าโอเคได้
นี่อ่ะแหม เจอกับช่างกิจอีกแล้วนะครับวิแสงตรงนี้ดีจัง
แสงได้ไหมครับ
ได้ได้เลยครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนลุคแบบครั้งยิ่งใหญ่
ลูกค้าตามคุณมาเยอะเลย
จริงเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เขา บอกว่ามาจากคุณนุ่นติดตามเอ่อคุณนุ่นอยู่เห็นแบบมาทำผมที่นุ่นก็เลยตามมา
อ๋อครับ
เมื่อวานลูกค้าคุณนุ่นก็มาสาม
ผู้หญิงเหรอครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายด้วยเหรอโอ้ยดีใจจัง เขามาทำอะไรครับ
เขามาดัดผม
อ๋ออาจารย์ผมเหมือนกัน
มาตาม มาตามคุณ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเขาต้องเปลี่ยนเป็นทรงตามนุ่นอีกแล้วเขาไม่มีใครกล้าเปลี่ยนเหมือนนุ่นวะ
ไม่มีใคร ใช่
เดี๋ยววันนี้ฝากฝากช่างกิจหน่อยนะครับ เอาให้ออกมาไม่รู้ให้เต็มที่แล้วกันสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับหน้าผมเองอะว่าจะเข้ากับทรงนี้หรือเปล่า
เป็น โอเค ได้ครับ
ได้ดูเล็บ reference หน่อยไหมครับ
ครับ ไหนขอดู
ความยาวอ่ะผมอยากได้ประมาณประมาณนี้
ประมาณเบอร์
ใช่ประมาณนี้เลย ส่วน เรื่องสีมัน
สีเอา
มันขึ้นอยู่กับผมไหมหรือว่ามันทำได้ประมาณนี้
ทำได้เดี๋ยวต้องล้างสีฟอกสี
ได้ครับ แต่ว่าไม่อยากให้มันเหลือง อยากให้มันเป็น
เป็นสี
สว่างใช่
บรอนสว่าง
บอลแบบสว่างสว่างไปนะครับ
จะได้กินลองตัวเองให้ดู
ผมที่เห็นตรงนี้จะหายไปหมดแล้ว
เคยเห็นแต่ลูกแบบผมดัด <laughs> จะสั้นแล้วนะ
ได้
ขออนุญาตครับ
วิดัดมาแบบสองปีแล้วอ่ะ อยู่ตรงนี้มาตลอด
เบื่อแล้ว
เบื่อแล้ว
ตัดแล้วนะ
ใช่ครับ
โอเค จะกิดขอถ่ายรูปไปกัน ตัดแล้วนะ
นี่ตัดแล้ว
เปลี่ยนไปเลยนะคุณเบาเลยนะ
เบาเลย หน้าก็เปลี่ยนตาม เฮ้ย กลมมาก เหมือนลูกชิ้นเลย เปลี่ยนนะ เปลี่ยนมาก ช่างกิจยังบอกว่าเปลี่ยนนะ เปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยน
อุ้ยอันนี้คือตัดแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวทำสีก่อนแล้วค่อยมาเก็บเข้าให้มันเข้าทรงอีกทีหนึ่ง ปูโป้ชัดๆ เฮ้ย โล่งแหละ โล่งแบบ <laughs> เดี๋ยวอันนี้เราทำอะไรต่อนะครับ
อันนี้เดี๋ยวฟอกสี
อ๋อ เราจะเริ่มฟอกสีผมแล้ว เป็นไอโลนซ่า <laughs> เอาแล้วนะ เราจะเริ่มฟอกสีผมแล้ว เหมือนโลกอนาคตของจริง ใส่ทั้งหน้ากากแล้วก็มีที่ครอบหูด้วย วาย ทู เค บ๊อบ <laughs> อันนี้คือฟอกรอบแรกนะครับ มันต้องทิ้งไว้นานแค่ไหนครับ
ประมาณสี่สิบนาที
อ่า เขามีการ consult เรื่องสีกันนะ
เธอต้องลงสีนี้ให้เขาเลย
อ๋อนี่อ่ะสีเนี้ย
ถ้าถ้าลงสีเนี้ย แล้วก็ข้างๆคุณอ่ะมันเป็นสีระดับนี้ ส่วนตอน on top ของคุณมันเป็นสีประมาณนี้
อ่าฮะ อ่า มันได้ถึงเลเวลนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ต้องถามตัวเองว่าไหวไหมอะหนังศีรษะอ่ะ
มันจะแสบหรือว่าอะไรครับ
ใช่ มันจะแสบ ถ้าไม่งั้นนะฟอกเขาสามรอบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงโคนเธอลงแค่เบอร์สามไฮโดรเจนสามเปอร์เซ็นต์ที่โคนก็พอ
แต่ว่ายังไม่ถึงโคนนะ
ยังยังไม่รู้สึกแสบนะตอนนี้
เพราะมันยังไม่ถึงโคน
ยังไม่ถึงโคน
ยังไม่ถึงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แสบมันจะแสบแค่ไหนครับ
ก็แสบแหละ
จริงเหรอเฮ้ย
ไม่แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าหก
พี่มีการขู่
ไม่แต่ว่าหกก็ไม่ไม่ไม่แสบขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ลงเก้าถ้าเกิดเก้า
ใช่แต่
อ๋อ
ใช่ แต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าลงเลยอ่ะ ทุกรอบทุกรอบอ่ะคุณแสบแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องเว้นไว้ก่อน
โอเค เอางี้พี่ ผมอยากให้ตรงตามเล็บ เอาไงก็ได้ ผมไม่ผมได้อยู่ได้ทั้งวัน ไหนๆก็ทำแล้วทั้งที
แต่ช่างอ่ะเขาไม่บอกอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ใช่
<laughs>
มันหมายความว่าฆ่าตัวเองตาย จริง
รู้รู้แต่ผมมันจะไม่เสียใช่ไหมถ้ากัดนานขนาดนั้น
ๆถามว่าเสียไหมมันก็ก็มีบ้าง
อันเนี้ย
มันเสียอยู่แล้วแหละใช่
ใช่มันเสียอยู่แล้วล่ะ
อันเนี้ยทุกทุกขั้นตอนกิจใส่ใส่ไฟเบอร์ให้
ตอนนี้ขาดก็ไม่รู้เรื่องแล้วผมมันสั้นไปแล้ว
ไม่ขาดผมไม่ขาด
ขาดก็ไม่รู้เรื่อง
อะไรว่าช่างทำผมที่จริงใจวะ
มันก็จริงๆ
เออ
ไม่ขาดทำผมลูกค้าไม่เคยขาดนะ
ไม่ขาดก็ตัด ตัดไปแล้วมันจะขาดได้ยังไง
ตกลงกันก่อน ตกลงกันก่อน ตกลงกันก่อน
ได้ได้เท่านี้
แต่ถ้าเรามีถ้าเรามีสายป่านยาวกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะเราก็อยู่ได้แหละ
สีมันเริ่มออกแล้ว ดูดิ อืม
จะทนอีกสักนิด
มันอ่อนแล้วอะ นี่ มันอ่อนแล้วจริงๆอะ ดูดิ เฮ้ย เราจะกลายเป็นบลอนด์ไหมเอ่ย แต่ว่าตอนนี้เป็นน้ำตาลอ่อนๆเลยอะ ลองทิ้งตรงนี้ไว้ เมื่อกี้พี่เขาบอกเท่าไหร่สี่สิบนาทีได้มั้ง อืม ครบเวลาจ้า ไปล้างผมรอบหนึ่งก่อน พอชนวน เย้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  ปึ๊บ รอบแรกยังติดส้มอยู่ นี่ ลุ้นไหม ว่ามันจะออกมาขาวอย่างที่เราอยากได้ไหม รอบนี้จะลงไปที่โคนใช่ไหมครับ อ่ะรอบนี้คือลงไปที่โคนเลย รอบนี้ก็จะมีความแบบเย็นๆแสบๆนิดหน่อยเนาะรอบนี้จะแบบ มีความบลอนด์ขึ้น รอบแรกเมื่อกี้มันยังติดส้มใช่ไหมคราวนี้จะสว่างขาวขึ้น รอบนี้ต้องทิ้งไว้อีกกี่นาทีได้ครับ
อันนี้ก็ประมาณสี่สิบนาที
ถ้าทำฟอกสีผมประมาณนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงได้ไหมครับ
ใช่ครับประมาณสี่
แล้วคือหิวไงพอกินแค่ครัวซองไปไงก็ต้องวิ่งลงมาทั้งหัวอย่างงี้เพื่อจะมาซื้อของกินรองท้อง พาเดินหาของกินก่อนเฮ้ยข่าวมาก
มีน้ำสต๊อกที่ไหนเหรอคะ
ลองท้องไปก่อนจ้า เฮ้ยหูหลุด ใกล้จะถึงเวลาแล้วจ้า
สองรอบก็ได้เลย
นี่
สองรอบก็ได้
แต่อีกรอบนึงก็ได้นะ
ขาวหน่อย
ต้องล้างต้องล้างดูก่อนแต่ว่าจริงๆแล้วเหลืองเหลืองพอลงสีขาวมันจะเขียว
ถ้าเหลืองลงลงขาวแล้วจะเขียว เราเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องสีด้วยดิ ให้เป็นหน้าที่ของช่างเขาแล้วกัน
น้ำเย็นเลย
อันนี้คืออะไรอะครับ
เป็นแชมพูม่วงอะครับ
อ๋อถ้า
แชมพูม่วงก็จะล้างพวกลายส้มลายเหลืองออก
อ๋อ ถ้าเกิดผมดูแลรักษาต้องใช้แชมพูม่วงด้วยป่ะครับ
แชมพูม่วงได้ครับที่ร้านจะใช้เป็นของชวัตขอบแต่ว่าของที่ร้านไม่มีขายนะ
อ๋อ เฮ้ยหัวม่วงแล้ว <laughs>
ครับ
แป๊บนึงผมขอถอดอันนี้หน่อยนะ
แชมพูม่วง หาถอดกันจริงลงได้เลย
รู้สึกว่าอยากได้เป็นประมาณนี้มากกว่าให้มันอ่อนกว่านี้
งั้นเรา
ใช่
ผมว่ามันยังเหลืองไปอยู่
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจลงอีกรอบหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ
เออลองอีกแล้ว
เออ
ลงเลยครับ
ใส่
ลงอีกเลยถ้าถ้าเขาไหวอ่ะสีขาว
ไหวไหวอยู่
ไหม <laughs> อยากได้ขาว
อยากได้ขาวๆไปเลย
แต่พอเราลงสีไปแล้วมันก็จะหม่นเทาขึ้นมา
ได้ครับ
ไม่งั้นอีกรอบนะงั้นนะ
ครับ อันนี้รอบสองนะ แต่เราว่ามันยังเหลืองอยู่ พี่เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวจะใช้เปอร์เซ็นต์ที่น้อยลง แล้วก็ฟอกอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สามแล้วค่อยลงสี
ทาครีมทา
รอบสามเริ่ม
ถ้าสวยกว่าก็อย่าว่าผิดเขานะ
<laughs> แล้วโดยปกติแล้วคือเวลาฟอกสีเสร็จแล้วส่วนใหญ่เขาก็ต้องลงสีอยู่ดีถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องลงสีถ้าไม่ลงสีมันก็ไม่สวยมันก็จะได้แค่สีผมฟอกมันก็จะเหลืองๆแบบเนี้ย
อ๋อ รอบนี้ต้องได้แล้วไหมเพราะสามรอบแล้วเดี๋ยวหนังหัวจะไม่ไหวเอาเฮ้ยมันขาวอยู่นะเว้ยเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้รอบสามแล้วครับนี่
สี
อันนี้คือสีที่พี่นุ่นจะลงนะครับ
ที่คุณลูกใช่ที่คุณลูกค้าต้องการต้องการความสว่างระดับสิบสองมีความเป็นประกายเงาออกบอลบอลบอลมากๆแล้วเราอ่ะ
เออ อ่า ครับ
bleaching เนี่ยสามรอบแล้วเราควรจะใช้ไฮโดรเจนที่มีความไฮโดรเจนต่ำและทิ้งไว้แค่แป๊บเดียวไม่ต้องทิ้งถึงสามสิบนาทีเพราะว่าหนังศีรษะเราเนี่ยคืออักเสบมากแล้วไม่จำเป็นต้องทิ้งไว้ถึงปริมาณสามสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงเวลาก็จะ
ครับ ครับ อ่า อ่า ครับ
mix กันนี่
มีการกับตัวนี้
อันนี้กับอันนี้ค่ะ
อ๋อโอเค
สีเดียวเลยเพราะว่าสีพื้นของคุณลูกค้าเนี่ยสวยและ
เอ
ลงสีได้เลยสวย
สิบสิบ
สรุปว่าตรงนี้จะใช้สีหรือใช้
ใช่
สิบสองหนึ่ง
ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคก็คือตามนี้เลย
ใช่เลย
เดี๋ยวจะไปล้างแล้วก็จะลงสีแล้วเย่เย่เย่
สวยแล้วค่ะ
ไปไป
ลงสีแล้วสวยแบบ
เฮ้ย
เด็ดมาก
สีอ่อนไปเลยแบบอันนี้เพราะแชมพูม่วงใช่ไหมมันก็เลยเป็นแบบอย่างนี้อ่าคือขาวจนเห็นหนังหัวเลย
ใช่ครับมันเลยแบบ
ใช่ สวยอย่างที่บอกอะสวยกว่าของเขาอย่าว่ากันนะ
เฮ้ย เดี๋ยวต่อไปลงสีใช่ไหมครับแต่ว่า
เนี่ยเลย สิบสองหนึ่ง
นั่นแหละสิบสองหนึ่งเก้า
เหมือนมาทำให้ทางร้านนี้เขาวุ่นวายกัน
ใช่ นี่เอาสีนี้
ไม่เอา โอเค
ไม่ต้องผสมลงนี่ได้เลย
ก็เธอเปิดแล้วนี่
สรุปเป็นสีอะไรนะครับ
นี่สีนี้ค่ะ
สิบ
เบอร์สิบสองหนึ่ง
สิบสองหนึ่ง
ขอดูชาร์จหน่อยชาร์จนี้เลยค่ะนี่
นี่
ครับนี้เลย
สิบสองหนึ่งคืออันนี
เลยค่ะนี่สีเทาๆเลย
้ เอ อ มาใช้ทั้งหลอดป่ะครับ
ไม่ค่ะเพราะว่าผมคุณน้อยจริงๆแล้วประมาณครึ่งนึงเราก็กะกะเอาตัด
อ่า หนึ่งต่อหนึ่งหมายถึงว่าตัวสีกับไอตัวไฮโดรเจนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเหลือได้แต่ถ้าขาดแล้วต้องผสมสีใหม่มันก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ
มันอาจจะไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ สีเดียวมันก็ง่ายแต่ถ้า mix กันนะอัตราส่วนมันต้องเท่าๆกันไงอันนี้เนี่ย
ไม่เหมือนทำขนมเลยอ่ะ
ใช่มันก็จะเป็นเค้ก
นี่ โอ
เวลาคนขีดสีเราก็ต้องไปคนทั้งทางเดียวกันนะห้ามย้อนย้อนไปย้อนมาไม่ได้
้ อ๋อ เพราะอะไรครับ
ไม่รู้อาจารย์สอนไว้แบบเนี้ยก็งงเหมือนกัน
สี สีจริงแล้วนะเนี่ย
ลงสีจริงแล้วจ้า นี่ลงทั่วหัวแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
ยี่สิบนาที
อันนี้คือ
ง่วง
ช่างโดนแชมพูม่วง <laughs> สีผิวลงแขนกับสีมือแบบฮะต่างกันมากต้องใส่ถุงมือใช่ไหมครับเฮ้
ชมพูม่วงไปแล้ว โดนเสื้อไปเรียบร้อย
ยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวต้องมาเห็นพร้อมๆกันตอนนี้ <laughs> เฮ้ย สะใจมาก มันจะมีความเหลื่อมมุกๆหน่อยนะ
อะไรขนาดนั้นน่ะ เออ
ชอบไหม
เทาเลยแหละอันเนี้ย
เออ
ไม่กลัว
วันนี้หัวผมเนี่ยใช้ถึงสามคนด้วยกันนะ
จริงเหรอ
ในการทำหัวนี้
เวอร์มากคือตอนแรกอ่ะจะไปรอที่บ้านแต่เนี่ยคิดว่าแบบมาดูเลยดีกว่า เพราะว่าซื้อของด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
วายแรงอยู่นะ เออฟังอยู่นะ
เหมือนได้แฟนใหม่ปะ
ฮะ
เหมือนได้แฟนใหม่ปะ
อุ้ยจะอ้วก คือควาย ปิดเองเลยปะ
อืม เย้
เสร็จแล้วเขาพี่เขาเล็มอะไรให้แบบสวยเลยอ่ะเออหัวหลิมแบบเลยอ่ะ
เสร็จแล้ว ใช่ ใช่ไหม ใหม่ไหม
ใหม่มาก
ตอนก้อนผมอะไรวะหน้ากลมเป็นลูกชิ้นเลยอ่ะ
ก็ดีแล้วหัวทุยๆอย่างเงี้ยตัดได้
อืม
เออเอออุ้ย Platinum Blonde
คืออะไร
Platinum Blonde เป็นสีประมาณนี้ เหมือนมีผัวใหม่จริงๆนะเนี่ยพูดตรงนะ แรงมากคือแบบว่าผัวลายๆผัวแบบผัวสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
เอามา โหคูโบ
เออเออผัวคูอุ้ยเหมือนผัวคูโบอยากตบกับบานทีนึงได้ปะแต่ต้องเติมนะ
เฮ้ยโอ้ย
ป้า เป็นอย่างนั้นไป
อ่าบ๊ายบาย
ไปแล้วฮะ
ดูดิ
ดูดูดู ดูดิ
ฮะได้
เปิดประตูดิเปิดประตูดิ ไหนนุ่นอยู่ไหน
มาหานุ่น
ไหนนุ่นไปไหนอะ
มาดิ มา
โอ้ยลูกจำไม่ได้
ไม่ได้นี่ออกมา
มานี่มา มา เอา
อุ้ยอุ้ยจำได้ จำได้ค่ะ
จำได้ไหมเนี่ย
จำได้ อืม
อืมไหนหนูจำนุ่นได้เหรอเนี่ยฮะ
จำได้ค่ะ จำได้ค่ะ
จำไม่ได้เมื่อกี้เกือบจำไม่ได้นะเหมือนใครก็ไม่รู
เมื่อ้กี้มันมืดมันมืด จำได้ค่ะสรุป
ทำมาเป่ง
Everybody wanna pop it. You can call it what you want.